อ่านี่นะครับหวัดดีครับผม วันนี้ก็วันที่สิบ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากลับมาลงคลิปบอกนะครับย้อนหลังท่านที่ได้โปรไปนะโปรสูบน้ำนะครับอ่าตัวนี้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่มันจะชัดมาซื้อมาใหม่หมื่นกว่าบาทตัวนี้เพราะว่าตัวเก่าก็หลายปีแล้วเบิดอายุไขแล้วปลดระวัง อ่ามาครับเป็น mono half cell สี่ร้อยหกสิบ วัตต์สองแผงชุดสูบน้ำนะเดี๋ยวเราก็ได้ปั๊มเฮนโลนี่ นี่ครับ นี่ครับยี่ห้อนี่แหละไม่ต้องเว้า สี่ร้อยหกสิบ วัตต์ mono half cell นะครับสองแผงนะครับ แล้วเป็นระบบอนุกรมการต่อต้องระวังนะครับ เพราะว่าไฟมัน อ่า ดี ซี กระแสมันสูงนะครับโวลต์มันมาอร่อยก็โวลต์อนุกรมกันเนี่ยต้องต่อต้องระวังครับ พอไฟมันแห้งวิธีการต่อก็คือ เอาอันดับแรกท่านเอาแผงมาเรียงกันก่อนหัวท้ายเนาะ แล้วก็เอาแผงที่มันอยู่ใกล้กันน่ะนะใกล้กันแบบนี้ก็คือเอาเสียบเข้ากันเลยสายแผงที่มันอยู่ฝั่งด้านใกล้กันน่ะ นะครับเสียบเข้าเลยเนี่ยเป็นการอนุกรมเนี่ยเขาเรียกอนุกรมนะครับบวกลบเสียบเข้ากันเลย ทีนี้มันก็เหลือแผงอีกแผ่นหนึ่งด้านฝั่งทั้งขวามือพุ่นขวามือสุดพุ่น แล้วก็บ้านด้านฝั่งซ้ายสุดนี่เตรียมพร้อมเสียบเข้าตู้ แล้วมันจะมีสายแผงไปให้ที่เขาเขียนเขียนบอกกำกับว่า ด้านเสียบเข้าแผงด้านเสียบเข้าตู้เข้าใจไหมครับห้ามไปซับกันแต่ซับกันมันสิผิดพลาด คือว่าผิดพลาดมันก็บ่เป็นหยังเราตู้ แต่ว่าเสียบให้มันถูกต้องเข้าใจไหมครับถ้าผิดพลาดมันสิห้องตีดหรือว่ามันสิอาจจะทำงานได้เป็นบางตัวรุ่นใหม่นะครับ คือเสียบให้มันถูก แต่ว่าเป็นไปได้ก็คือท่านเสียบอย่าเพิ่งไปเสียบ สายที่เข้าแผงน่ะเส้นหนึ่งเพราะว่าไฟที่เสียบประตูมันมา มันอันตรายอาจจะไปโดนมือ ไปโดนสัมผัสเล็ดลอดที่มันออกมาจากขั้วได้นะครับ ก็อย่าเพิ่งไปเสียบแผ่นหนึ่งก็คือให้เข้าตู้เรียบร้อยต่อปั๊มให้เรียบร้อยค่อยไปเสียบแล้วค่อยมาขึ้นเบรกเกอร์นะ ตามนี้นะครับ ถ้าพอเข้าใจค่อยโทรมาอีกตามเบอร์ที่ให้ไปเนาะ อ่ากำลังไฟมันก็สามารถซักได้เลยเพราะว่าแค่สองแผงเบิ่งกำลังโวลต์ อ่าแรงดันร้อยกว่าโวลต์นะ นี่ครับเบิ่งไฟ นี่ครับใหม่เลย นี่ครับ นี่เบิ่งครับลุกวูบๆเลย เนี่ยครับเพราะว่ากระแสมันสูงนะไฟ ดี ซี นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นอันตรายต้องระวังที่การเสียบเข้าตู้ก็คือ เอาขั้วที่เขาเขียนบอกก็คือเสียบเข้าตู้มีบวกลบให้อยู่แล้วท่านก็เสียบตามตามอ่าตามสีมันแล้วก็เขียนบวกลบอ่ะ
แรงขนาดนั้นเนาะ
เสียบเข้าไป บวกใส่บวก แล้วก็ขั้วลบก็เสียบเข้าลบ นะครับลบก็เสียบเข้าลบ แล้วก็ที่นี่ก็มันจะมีสายปั๊มนะครับ สายปั๊มก็ต่อตามสีมันเลยผมสิบ่ให้แจ็คเพราะว่าท่านต้องไปตัดรอยฝาปิดบออยู่แล้วนะครับนี่ ต่อตามสีนะครับ ตัวนี้มันบ่ได้ลงน้ำบ่ต้องใส่เทปละลายก็ได้ครับผม ขอให้เอาครีมขันแน่นๆนะครับ หรือเป็นไปได้มีตะกัวไหลขึ้นไหลไปเลย แล้วเพราะว่าตัวนี้มันบ่ได้ลงน้ำบ่ต้องจำเป็นต้องใส่เทปละลายก็คือแค่เทปพันสายไฟก็ได้นะต่อตามสี ลงปั๊มให้เรียบร้อยได้ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ ทั้งฝาปิดบอทั้งแท่งกาวกันฟ้าผ่า ปั๊มต่อสายให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ แล้วก็มีเสือก ลูกค้าไปซื้อแต่ท่ออย่างเดียวที่จะลงนะครับนะ อันนี้ก็มาติดให้ คุณหน้าเพิ่นนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้อันนี้เป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับนะ ท่อนิ้วครึ่งบ่ได้ลดได้หยังนะครับนี่ เนี่ยมาเทียบเบิ่ง นี่ครับคือชุดสองแผงได้ปั๊มก็ประมาณหกร้อยวัตต์ครับรับแผงได้สองถึงสี่แผ่นสูงสุดนะครับรอบก็ได้ตามกำลังแผงเลยทีเดียวนะครับผม นะครับนี่เป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ อันเก่าเพิ่นนี่ย่อนลงไปทั้งหมดก็แปดท่อนเป็นท่อสองนิ้วแต่ว่ามันเป็นปั๊มไฟฟ้ามันจะกินไฟสูงนะครับ มันสิเปลืองค่าน้ำมัน มันก็เปลืองไฟแหละแต่ว่าเพิ่นใส่คูโบต้ามาสูบ มาปั่นเป็นไฟฟ้านะครับนี่เป็นปั๊มไฟฟ้า มันเป็น ปั๊มไฟฟ้าแต่ว่าเพิ่นใส่เครื่องปั่นคูโบต้านี่ครับปั่นไฟ อันนี้อยู่ ห้าเค นะครับ ห้าเค ก็คือ ห้าพัน วัตต์นั่นเองเขาเรียกว่าห้ากิโลวัตต์นะบ่แม่นห้ากิโลกรัมนะก็คือห้ากิโลวัตต์ห้ากิโลวัตต์ก็คือ ห้าพัน วัตต์เขาเอิ้นเป็น ห้าเค นะครับนี่เครื่องปั่นไฟเพิ่นได้สูบไปนี่ก็กินน้ำมันนี่สูบน้ำเสมอนี่ควรดำปืดแน่นอนนะครับผมนะ อันนี้ก็ครบชุดพร้อมใช้งานแหละแต่ว่าผมปิดโปรไปแล้ว ตั้งแต่วันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไปแล้วเนาะอันนี้คือมาเป็น อ่าแจ้งแนะนำที่หลังปีใหม่นะครับนะ อ่าก็มาติดให้คุณน้าอยู่อยู่บ้านนะครับ
สะอาด
โคกสะอาด
โคกสะอาดหนองตะพองจ้ะจ้ะตำบลหนองตะพอง
หนองตะข้อง ครับ จังหวัดอ่า
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เฮานี่เนาะนี่ครับซื้อคุณน้าหนังเนาะ
จ้ะ ซื้อข้าวสุกปีนาเต
ต้องสูงอ่ะพอใจบ่ใครแน่บ่
เออใครแน่อยู่
บ่ต้องเปลืองค่าน้ำมันค่าไฟแล้วเนาะ
เออบ่บ่มีคนติดให้
นะครับ บ่มีคนติดให้มันยากนำ
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังแล้วก็ปลูกผักปลูกมีนี่นะครับนี่ เนี่ยแล้วผู้หญิงคือแฟนเพิ่นก็อยู่แต่ว่ามันก็มีหน้าที่คนละงานเนาะเพิ่นก็ไปต่างคนต่างไปนี่เพิ่นก็ปลูกผักปลูกหยังแล้วมันยากต่อการเวลาไปติดเครื่องคู่ปตานี่ครับอันตรายคือกัน ถ้าผู้หญิงเพิ่นติดนะขนาดว่าผู้ชายแท้ๆยังมี อ่า เสือมีผ้าไปคล้องคอของหยังก็มีข่าวกันอยู่นะมันอันตรายครับผม ก็อันนี้ก็ง่ายแค่มีหน้าที่ขึ้นเบรกเกอร์นะครับขึ้นเบรกเกอร์ก็น้ำก็ไหลเลยนะครับผม ตอนนี้แดดก็ ถือว่าไข่แน่อยู่นี่ครับมันเป็นช่วงบ่ายจักโมงนะครับบ่ายจักโมงนะ
มันบ่เห็นมันมืด
งานบ่ายสองเลยปะเพราะว่าสร้างมาหันบ่ายโมงว่าจะไปกินข้าว
บ่เห็นจักมืด จ้าบ่ายโมง
บ่ายโมงเนาะ
บ่ายโมงกว่าอยู่
บ่ายโมงกว่า
เอออัน
ก็เดี๋ยวเตรียมไปกินข้าวนี่เป็นแฮนดูโรนะครับ นะครับผมแฮนดูโรชุดสองแผงกับมาติด ให้คุณหน้าท้องสุกเพิ่นแต่ว่าก็เลยแจ้งได้โอกาสแจ้งอ่าวิธีการต่อแล้วก็ความปลอดภัย แนะนำอ๋อสายถึงน้ำไม่เป็นนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวสิเก็บงานเดี๋ยวสิลงเสาลงหยังให้อยู่ เอาเอาตู้ออกแนะนำมันไหลที่เข้ม นะครับเดี๋ยวสิตั้งเสาตั้งหยังได้องศาตรงนี้ลงปลอดภัยกันฟงกันฟ้าให้เรียบร้อยนะครับนะ กะบ่เข้าใจหยังกะโทรมาครับ ท่านกดติดตามไว้เลยเดี๋ยวจะมี อ่าราคาแบบย่อมเย่าให้นะครับผมจะประกอบสเปกต่ำแบบราคาต่ำแต่คุณภาพสูง เพราะว่าทุกคนมักกันแบบนี้อยู่แล้วเนาะก็เสนอนำมาให้คนจับต้องได้ซุมื้อนี่แบบว่า อ่ามันเกิดปรากฏการณ์โควิดหรือว่า เขาเอิ้นว่าอหย่างไร สถานการณ์มันแบบย่ำแย่ผมก็อยาก อ่าช่วยเหลือแหละครับอ่าท่านบ่ต้องไปกดติดตามกดถึกใจบ่ต้องไปกดคอมเมนต์แต่ว่าถ้าบ่กดติดตามมันสิบ่เห็นคลิปเข้าใจบ่ครับแล้วท่านจะพลาดโอกาสแล้วมา อ่า โอดควรที่หลังว่าคือยังเก่าพันเก่าเลยมันไป สามสี่ ปีแล้วมาขอมันก็เบิดไปแล้วนะครับบัดนี้สเปกต่ำผมจะประกอบเห็นแล้วก็ลงให้เบิ่งนะครับเป็นหม้อแปลงนะครับเป็นหม้อแปลงที่ราคาไม่ถึง สองหมื่น บาทนะครับละตามกำลังเลยคือ สองหมื่น บาทสามารถใส่แอร์ได้เลยนะครับเป็นสเปกต่ำผมประกอบเองเลย อ่าเป็นหม้อแปลงที่ประกอบเองเป็นแบบอ่าตู้เหล็กสเปกต่ำที่ผมลงคลิปไปละที่หลายๆคนท่านเห็นเนาะ คือราคาต่ำแต่คุณภาพสูงแน่นอนสามารถ อ่าบ่ถึง สองหมื่น สามารถเชื่อมเหล็กได้เปิดแอร์ได้เลยนะครับนะเป็น pure sine wave แท้แล้วก็ทนทานนานปีแน่นอนหลายปี ดูแลหลังการขายเนี่ยตลอดแน่นอนนะครับผมนะ เดี๋ยวจะมาลงเบิง วันนี้ก็คือสั่งหม้อแปลงท่านเดี๋ยวให้ของคนมาก่อนที่ผมบอกตอนนี้ไล่ เคลียร์งาน ของปีใหม่ปีกายนะครับนะ โทรอย่างใหม่ผมก็เปลี่ยนเดี๋ยวนี้โทรก็ได้โทรศัพท์ใหม่แหละชัดความคมชัดเพื่อมาอัด อ่าให้ความรู้แบบอัดหม้อแปลง อัดวิดีโอที่ว่าประกอบหม้อแปลงให้คนเห็นชัดๆว่า ค่าของบอร์ดค่าพวก MOSFET พวกอ่า อุปกรณ์ต่างๆให้ค่ามันชัดเจนพวกซี่พวกอย่างเนาะ นะครับนะที่ประกอบหม้อแปลงแล้ว อ่ากดติดตามไว้ท่านอยากเห็นคลิปก็คือท่านจะได้ราคาที่ถูกแล้วก็หรือว่าจะเอาไป ใส่เกี่ยวกับประกอบงานเจ้าของเองโดยที่ต้นทุนบ่สูงอันนี้ก็ อ่า สามารถลดต้นทุนของท่านถ้ามันจะมีชุดคิดให้พร้อมเดี๋ยวผมสั่งหม้อแปลงมาเนี่ยคือ ขั้นต่ำก่อนมาที่แรกก็เริ่มที่ประมาณสิบ ยี่สิบลูกก่อนนะครับ ก็คือให้ราคาจับต้องได้เลย save ต้นทุนให้แล้วก็ อ่าราคาไม่ถึง สองหมื่น บาทเริ่มที่แบบ สองหมื่น บาทแต่ว่าสามารถใส่แอร์เชื่อมเหล็กได้พร้อมกันนะครับกำลังสูงแน่นอน นะครับนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที่ไหม อ่าสนใจก็หรือบ่เข้าใจตามคลิปที่ลงให้เบิ่งก็โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับนะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดนะครับนี่กันตภณโซล่าเซลล์กรุณาโทรเบอร์นี้ก่อนเดี๋ยวก็จะแจ้งเปิดไลน์เพราะว่าบางทีผมอยู่ในป่าในเขานะครับ มันปิดเน็ตไว้หรือว่าสัญญาณบ่ดีผมก็จะปิดเพื่อประหยัดพลังงานแบตแน่นะครับ อ่าอันนี้โทรศัพท์ใหม่กับความคมชัดก็สิชัดลึกแน่นอนนะครับผม เปลี่ยนใหม่ปีใหม่ก็เริ่มใหม่ครับแล้วก็สิเฮ็ดให้ อ่าท่านลูกค้าหรือว่าคนที่ติดตามได้มีความรู้แล้วก็อยากใส่โซลาร์เซลล์แล้วก็ สิมีต้นทุนที่ถูกลงแต่ว่าคุณภาพที่ดีขึ้นนะเป็นต้องเป็นงานประกอบมือนะครับเพราะว่า เราอยากกินข้าวแซ่บกินหยังได้ผักได้เนื้อหลายๆเราต้องเฮ็ดเองใส่หลายๆนะครับนะ ก็คือราคาจับต้องได้คุ้มค่าเดี๋ยวกดติดตามครับรอสักครู่ก็ขอเคลียร์งานแป๊บนึง นะครับโทรได้ตลอด ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด นะครับก็คือโทรมาก่อนหลังสามทุ่มนะครับขอความกรุณาคือเขารับเขานอนแล้วขนาดงานหลวงนะครับไปท่านไปธนาคารไปอหย่างกระซานที่หลวงนะแค่บ่ายสามโมงครึ่งเขาก็บ่อยากรับโทรศัพท์อันนี้ก็คือขอความกรุณาก่อนถ้าหลังสามทุ่มกรุณาโทรวันใหม่เนาะ ก็แอดไลน์ฝากข้อมูลข้อความไว้ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับไม่มี ไอ ดี มีแต่หมายเลขโทรศัพท์ นะครับค้นหาด้วยเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก นะครับกันตภณโซลาร์เซลล์อ่าสนใจก็โทรมาสอบถามตามนั้นนะครับผม เอาขอบคุณครับผม